รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ เจอกับพี่อิงกี้ในรายการจิ๊กซอว์ต่อฝันค่ะ รายการที่จะขอเป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งที่จะมาต่อเติมความฝันอันยิ่งใหญ่ของน้องๆทุกคน ซึ่งทุกครั้งเนี่ยเราก็จะมีอาชีพที่น่าสนใจมาให้น้องๆได้รู้จักกัน วันนี้ค่ะ เราจะพาน้องๆมารู้จักอาชีพหนึ่งที่พี่อิงกี้รู้สึกว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าบางทีเนี่ยคนยังไม่เคยได้ยินเลยค่ะว่ามันมีอาชีพนี้อยู่ในโลกด้วย หรือว่าบางคนเคยได้ยินชื่อแล้วแต่ก็แปลไม่ออกอยู่ดี อาชีพนี้คืออาชีพรุกขกรนั่นเองค่ะ บางคนเรียกเขาว่าเป็นหมอต้นไม้ก็ได้ค่ะ ซึ่งเจ้าของความฝันวันนี้ก็นัดอิงกี้ไว้แถวๆนี้แหละ ไม่รู้ว่าเขามาถึงหรือยัง เดี๋ยวไปตามหากันแป๊บหนึ่งนะคะ อยู่ไหน
พี่อิงกี้ได้มาแล้ว
ผมก็มาแล้ว โอเค
เย้ และนี่ก็คือเจ้าของความฝันของเราค่ะ
เย้
เย้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หนูชื่อเคทเคท หนูเป็นเด็กร่าเริงสดใส รักธรรมชาติมาก และวันนี้หนูดีใจมากเลยค่ะ ที่จะได้มาเป็นหมอต้นไม้ฝึกหัด
สวัสดีครับ ผมชื่อคูณ ผู้ใหญ่ชอบถามผมว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร ผมเองก็ยังตอบไม่ได้เพราะยังไม่รู้จริงๆ วันนี้มีโอกาสได้มาเรียนรู้ว่ารุกขกรทำหน้าที่อะไรบ้าง ไม่แน่ ตอนผมโตขึ้นผมอาจจะเป็นรุกขกรก็ได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อได ผมเป็นเด็กกรุงเทพครับ แถวบ้านผมอ่ะไม่มีต้นไม้เลย แต่ผมชอบต้นไม้นะครับ มันทำให้เราสดชื่น ทำให้เราอากาศดี วันนี้เลยอยากมาลองเป็นหมอต้นไม้ดูสักครั้งครับ
และทั้งสามคนนี้ก็คือเจ้าของความฝันที่อยากเป็นรุกขกรตัวน้อยค่ะ แต่ก่อนอื่นพิงสงสัยมากเลยอะว่าเราไปรู้จักอาชีพนี้ได้ยังไง
คือตอนแรกเนี่ยมันผมก็มันชื่อมันก็ดูแปลกๆดีครับ แต่ผมก็เคยได้ยินมาก่อน แต่ไม่ค่อยรู้จัก ผมโตขึ้นผมไม่อยากเป็นอะไรก็เลย อยากมาเรียนรู้ครับว่าเขาทำอะไร
ส่วนหนูก็เป็นคนชอบต้นไม้อยู่แล้ว แล้วก็ไปเจอคลิปเกี่ยวกับรุกขกรค่ะ ก็เลยสงสัยว่าเขาทำยังไง ก็เลยอยากมาเรียนรู้ค่ะ ส่วนบ้านผมอ่ะไม่ค่อยมีต้นไม้ ผมก็เลยสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับต้นไม้ มันจะเป็นยังไง ผมก็เลยอยากเป็นครับ
ดีมากเลยไหนๆทุกคนเนี่ยก็มีความฝันเหมือนกันแล้ว พิงจะพาทุกคนไปต่อจิ๊กซอว์ความฝันตัวต่อไปดีไหม
ดีค่ะ
ดีครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
งั้นไปกันเลย เอาเอาเดี๋ยว
พี่หนูไปก่อนนะ พี่
ผมไปแล้วนะ
รอพิงด้วยโอ๊
ตามมาแล้ว
ย รอพิงด้วย เอ้านี่ไงเจอแล้วทุกคนจอดข้างหน้าเลยจอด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  นี่ไงพี่ป้อม พี่ป้อม
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่าเจอแล้วโหตามหาไปทั่วเลยค่ะพี่ป้อมคะนี่คือพี่ป้อมนะคะพี่ป้อมเป็นผอ.จากกรมป่าไม้เป็นคนที่ดูแลรุกขกรโดยตรงเลยแล้วก็วันนี้เนี่ยพาเด็กๆนะคะทั้งสามคนว่าที่รุกขกรรุ่นใหม่น้องเคสเคสน้องคูแล้วก็น้องไดพามาตามติดชีวิตพี่ป้อมวันหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ ได้เลยครับเอ่อขอชื่ออีกครั้งครับน้องเคสเคส
เคสเคสค่ะ
น้องคูณแล้วก็น้อง
คูณครับ
ดังแดครับ
ไดซ์ใช่ไหมครับยินดีมากเลยครับ
ค่ะพี่ป้อมคะวันนี้น้องๆไฟแรงมากเลยเตรียมคำถามมาเยอะแยะมากมายจากบ้านเอาเลย
พี่ครับ พี่เป็นรุกขกรมากี่ขวบแล้วครับ กี่ขวบแล้วครับ กี่ขวบแล้วครับ กี่ปีไม่ใช่กี่ขวบ
แล้วพี่ป้อมครับเราจะสามารถแยกระหว่างต้นที่ป่วยกับต้นที่สุขภาพดีได้ยังไงครับ
แล้วทำไมเรียกรุกขกรว่าหมอต้นไม้อะคะ
เดี๋ยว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 คำถามเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากเลยมากเลยครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าไหมคะ
ได้เลยครับไปคุยกันเลย
ครับ
ไป อ่ะได้ที่นั่งแล้วตรงนี้ลมเย็นมากนั่งคุยกันได้สบายๆเลยค่ะพี่ป้อมอย่างแรกเลยอิงอยากรู้ว่าเอ่อรุกขกรอ่ะจริงๆคืออะไรเผื่อ น้องๆแล้วก็คนทางบ้านด้วยที่แบบอาจจะยังไม่ค่อยได้ยินคำนี้ค่ะ
รุกขกร อาจจะเป็นคำใหม่สำหรับพวกเรานะน้องๆทั้งสามคนอาจจะยังไม่เคยได้ยิน รู้จักรุกขเทวดากันไหมครับ
ไม่
ไม่รู้จักใช่ไหมฮะรุกขรุกขเทวดาก็คือเทวดาที่ดูแลรักษาต้นไม้ใช่ไหมครับทีนี้รุกขกรก็
ไม่ครับ
รุกขะก็แปลว่าต้นไม้ กรก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งเหมือนเกษตรกร วิศวกรอันนี้เราเรารู้จักเนาะอ๋อพอรุกขะรวมกับกรก็คือเป็นรุกขกรก็คือผู้ที่มีหน้าที่ดูแลรักษาต้นไม้
แล้วคำว่าหมอต้นไม้ มันหมายถึงคนตัดต้นไม้อย่างเดียวเหรอคะ
จริงๆหมอต้นไม้ก็เป็นส่วนหนึ่งของรุกขกรเพราะฉะนั้นรุกขกรอันดับแรกคือต้องเข้าใจ นิสัยต้นไม้ก่อนว่าควรจะต้องปลูกต้นอะไรตรงไหนยังไงพอเราปลูกไปแล้วพอต้นไม้โตขึ้นมานะครับต้นไม้โตขึ้นมาเราก็ต้องดูแลให้ต้นไม้เนี่ย โตขึ้นมาอย่างแข็งแรงสวยงามแล้วถ้าเราไม่ได้ดูแลวันดีคืนดีอะ แมลงเข้าไปเจาะทำลายกิ่งหักลงมาเราก็ต้องเข้าไปดูแลต้นไม้ต้นนั้นก็เลยเรียกว่าหมอต้นไม้ที่จะไปช่วยรักษาต้นไม้ที่มีสภาพเสื่อมโทรมมีสภาพที่ใกล้จะ อาจจะเรียกว่าอาจจะใกล้จะตายให้สามารถฟื้นขึ้นมา
แล้วพี่ป้อมเป็นรุกขกรมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ก็น่าจะเข้าย่างสิบขวบหรือสิบปีละ นะครับสิบ สิบปีละก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีความเห็นเล็งเห็นความสำคัญของต้นไม้ใหญ่ในเมืองที่ว่าจะต้องมีการดูแลได้อย่างถูกต้องงานรุกขกรก็จะแพร่หลายนะครับแล้วก็มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาทำงานด้านรุกขกรเพื่อที่จะช่วยกันดูแลต้นไม้ในเมืองนะครับ
แล้วจะดูออกได้ยังไงคะว่ากิ่งไหนต้องตัดกิ่งไหนไม่ต้องตัด
เวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือวัตถุประสงค์ที่เราปลูกใช่ไหมเหมือนอย่างเราปลูกเพื่อต้องการร่มเงา อาจจะปลูกข้างบ้านเรานะแล้วก็อาจจะต้องการร่มเงาตอนต้นไม้ยังเล็กอยู่มันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรแต่พอต้นไม้โตขึ้นมาบางกิ่งก็จะเบียดเข้าหน้าต่างบ้านบางกิ่งก็อาจจะ หลังคาลงรถใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการการตัดแต่งเนี่ยก็คือการเขาเรียกว่าการแก้ปัญหาเพื่อไม่ให้ต้นไม้นั้นทำอันตรายต่อ สิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นการการตัดเราก็ตัดเฉพาะส่วนที่ก่อให้เกิดปัญหา
แล้วเราต้องเรียนแบบสายอะไรมาถึงจะ มีความรู้ด้านแขนงนี้ครับเพราะว่าเหมือนในห้องเรียนเราก็เรียนแค่คณิตวิทย์ภาษาอังกฤษวิทย์มันก็อาจจะเรียนแต่ไม่ได้ลงลึกอะครับ
ก็อย่างวิชาที่จำเป็นสำหรับรุกขกรเลยก็คือหนึ่งคือทางวนศาสตร์ ก็คือทางด้านป่าไม้ซึ่งเขาก็จะ สอนว่าต้นไม้ต้นนี้ชอบดินแบบไหนชอบความชื้นยังไงชอบแสงไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ ภูมิสถาปัตย์ปัจจัยแวดล้อมกันที่จะนำต้นไม้มาวางณจุดจุดหนึ่งมันจะมีความสวยงามไหมมันจะก่อปัญหาให้เกิดอย่างไร
ส่วนใหญ่ก็จะเรียนในระดับมหาวิทยาลัย
แต่น้องๆโอกาสดีนะได้มา ได้มาเรียนรู้ก่อนล่วงหน้าก็ถือว่าเป็นเป็นวิชาที่จะติดตัวเราไปตอนที่เราเรียนสูงขึ้นด้วย
โอเคอิงว่าตอนนี้ทุกคนอะเริ่มรู้จักแล้วแหละแล้วก็เริ่มเห็นภาพแล้วว่ารุกขกรเนี่ยเขาทำอะไรบ้างแล้วก็มีหน้าที่ดูแลอะไรบ้างแต่เรามาจิ๊กซอว์ต่อฝันกันทั้งทีเนี่ยจะแค่มานั่งฟังอะมันก็ไม่ใช่อะ เราต้องไปลงมือทำด้วยดีไหมคะ
ดีค่ะ
วันนี้พี่ป้อมน่าจะเตรียมทีมงานของพี่ป้อมไปด้วยแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆให้เราแบบลงมือทำเหมือนรุกขกรจริง ถามพี่ป้อมเลยว่าพี่ป้อมพร้อมไหม
แล้วพี่ป้อมพร้อมไหมคะ
พี่ป้อมพร้อมไหมคะ
พร้อมเต็มร้อยเลยครับ
ไปกันค่ะงั้นไปกันเลย นี่แหละค่ะรุกขกรหรือหมอต้นไม้ของเราในวันนี้ พี่ป้อมเขาบอกมาเองเลยนะคะ ว่าพร้อมถ่ายทอดเคล็ดวิชาให้น้องๆแบบหมดเปลือกเลย วันนี้รายการจิ๊กซอว์ต่อฝันของเราเวลาหมดลงแล้ว คงต้องติดตามความสนุกกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้พี่อิงกี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ